มัดมัดเลย สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ทางทิศตะวันตก เฉียงเหนือ แนวนี้เลย ถ้าปักก็สิบสองนาฬิกาของเราก็คือ สิบนาฬิกา ของเราเดินเฉียงออกไปเดี๋ยวตามผมเท่านั้นเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสามหมวดใหญ่ๆเลยเดินตีขนาบไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งเป็นแถวตอนหมู่ ตรงเข้าไปเรื่อยๆนะจนมาถึงพิกัดผมถึงจะ สั่งตั้งฐานลอยนะครับคือวางกำลังล้อเป็นตัว C พอวางวางล้อเป็นตัว C เสร็จจะรอสัญญาณ จากฝ่ายตรงข้ามเพราะเขาจะปะทะกันก่อนพอเขาปะทะกันเสร็จ เราถึงจะรอให้เขาเข้าพื้นที่สังหารเราแล้วเราค่อยตะลุมบอล ไม่มีคำสั่งห้ามยิงอย่ายิงนะครับ ผมเท่านั้นจะเป็นคนสั่ง มีใครมีไฟแช็กไหม มีกี่คน พี่เอาไปด้วยกระจายเอาไปเลย แบ่งหมูให้ผมหน่อย แอล จี เรามีกี่คน
มีผม
มีอีกไหม
อันไหนควันอันไหนเสียง
ไม่มีควัน
ไม่มีควัน
ระเบิดทุกอัน
จำไม่ได้เลยพี่ ไม่มีควันนะเมื่อวาน
ข้างในเป็นข้าวโพดนะครับ
ป๊อปคอร์นครับ
ได้
แตกมาแล้วกินได้เลย
ดูหนังได้เลย
ดู
เสียงรถเข้ามาอีกแล้ว
เอาตัวไหนชนะล่างชนะบน
เอาทั้งสองเลย จะได้ไม่ไปได้ยินเขา
โอเค
หืม
โอเคครับผมครับ ไปครับ
ไม่ถอยนะไม่ถอยกลับไป
ข้างหลังสกอร์สามประทัดสิบเมตร
เฮ้ยอย่าลงมาดิอย่าเสียเนินดิ อย่าเสียเนินอย่าเสียเนินกลับไปยึดเนินไว้กลับไปยึดเนินไว้อย่าเสียเนินเดี๋ยวเสียเปรียบ อายุไอ้เนิน อย่าเสียเนินอย่าเสียเนินไป
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ไว้ตั้งเราไม่ขึ้นเนินวะ
อ่าฝั่งศัตรูหยุดแล้วครับผม รู้สึก อ่ายังไม่เคลื่อนไหวเข้ามาแล้วเราเรา กำลัง
มีระเบิดไหม
ยื้อแนวอยู่
มีอยู่หลังผมอยู่หลังเป้ผม
มีใครมีไฟแก๊สไหม
ไม่มีไฟแช็ก
เอาเอาระเบิดปาให้มันย่นกลับไป
ไม่มีไฟแช็ก
เดี๋ยวผมเอาหินกระเทาะกัน
ไม่มีไฟแช็ก
หาเอ้ย
ใครมีไฟแช็กบ้างครับ
เอาระเบิดปาให้มันถอยไป
นี่ไง ไฟแช็กขอไฟแช็กหน่อยครับ
ตรงนี้
อันนี้เขาว่าเพื่อนด้วย
ตอนนี้มันอยู่จุดที่เราที่เราตั้งตั้งตั้งรับเมื่อกี้ที่ที่จริง แต่มันอยู่สูงกว่า ใช่ใช่มันอยู่ตรงเนินแล้วต้นไม้ข้างหน้าขยับมือมันอยู่ยอดเนิน
เอาเอาเพื่อนนะ เอาอยู่กันนะ
กลับเถอะ
ค่อยๆถอยไปเลยพี่ไปก่อน ไปก่อนไปก่อน ค่อยๆทยอยกันไป
ครับ ไปอ่ะถอยแล้วปะ ถอยเลย
นี่เราจะถอนไปเกิดที่นู่นใช่ไหม
เราถอนกลับไปตั้งรับดีกว่าเดลี่ถอยมา ตอนนี้เราเสียเปรียบเราเราเข้าไปเป็นเนิน
เราเสียเนินให้เขา
โอ้เพื่อนนะครับกำลังถอยมา